ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้า กราบเพื่อขอประทานโอกาสแด่ท่านพระครูอุดร พร้อมทั้งท่านพระอาจารย์มหาเชษฐกุลกุลเชษโถ ผู้เป็นประมุขประธานสงฆ์ในสังฆาวาสแห่งนี้ พร้อมทั้งคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง นะก็ขอเจริญในธรรมนะไปยังคณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีจิตเลื่อมใสใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาทุกท่านทุกคน เมื่อเราสาธุแล้วก็นำมือทั้งสองประคองไว้ที่ตักนะโยม เช้าวันนี้นะก็ถือว่าอากาศก็ยังไม่ค่อยร้อนนะ การที่เรานะได้มาร่วมกัน บวชเนกขัมมะบารมีก็ดี การที่ท่านพระอาจารย์มหาท่านได้จัดโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนก็ดี การกระทำแบบนี้เนี่ย เราอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะโยม การกระทำแบบนี้เนี่ยคือการปลูก เป็นการปลูกเชื้อสายแห่งความเป็นอริยะเลย เป็นการปลูกเชื้อสายแห่งโพธิจิต ให้กับตัวของเราเองด้วย อย่างเด็กน้อยอย่างพวกสามเณรน้อยๆดื้อๆเนี่ย เวลามานั่งทำวัดอาจจะโหมบอาจจะหมอบนะเราคิดว่าเป็นของเล่นเลย แต่ที่จริงแล้วนั่นคือการปลูกเชื้อสายแห่งโพธิจิตเลย นี่เรียกว่าเป็นการปลูกอุปนิสัยไปในภายภาคหน้า ถ้ามันมีเชื้อแล้วมันจะเป็นผลไปในภายภาคหน้า นะเหมือนกับป่าตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มีเชื้อเห็ดละโงกเนี่ยมันก็ไม่เกิดเลย ถ้าไม่มีเชื้อเห็ดละโงกเห็ดละโงกก็ไม่เกิด เหมือนกันถ้าเราไม่มีเชื้อของความเป็น พระอริยเจ้านะถ้าเราไม่ได้ปลูกฝังไม่ได้สร้างมาไม่ได้ทำมายังไงมันก็ไม่เกิด ยังไงมันก็ไม่ได้ นะภพหน้าต่อไปถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดถ้าเราไม่เคยเพาะเชื้อแบบนี้ไว้เนี่ยยังไงเราก็ไม่ได้เจอ นะไม่ได้เจอพระพุทธศาสนา ไม่ได้เจอครูบาอาจารย์ นะไม่ได้เจอศีลไม่ได้เจอธรรมไม่ได้เจอคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าการที่เรา ได้มาเจอนะได้มาเจอพระพุทธศาสนา ได้มาเจอครูบาอาจารย์เนี่ยแสดงว่าเราเคยพบนะว่าเราเคยเพาะเชื้อแบบนี้มาแล้ว เราเคยปลูกฝังเชื้อแห่งความเป็นพุทธะมาแล้ว ปลูกฝังเชื้อของความเป็นอุบาสกอุบาสิกามาแล้ว เนี่ยมันจึงได้มาเจอมาเจอครูบาอาจารย์ นะมาเจอครูบาอาจารย์นะที่ท่านได้มาอยู่ที่นี่ นะมีคำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านว่าบุญอะไร ก็ไม่เท่าบุญบรรพชาอยู่ บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุสามเณรเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก นะการที่บุคคลคนหนึ่งนะจะได้มาบวช ได้มาบวชได้หลายพรรษาได้ประพฤติได้ปฏิบัติ จนเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจให้กับญาติโยมเนี่ยไม่ใช่ของเล่นเลย มันไม่ใช่อยู่ง่ายๆในการบวชเนี่ย ขนาดโยมมาบวชสี่วันห้าวันไปยังไงดูสิเนี่ยอยากอยากกลับแต่บ้านนี่ลังคนเห็นบ่ เออเสียงขนมไว้ใต้เสียหมดจอแล้ว เออโยม เสียงไว้หลายบันไดแล้วล่ะขนมมันหมดจอแล้วบ่เบิ่งเลยเด้อ ในขณะเรามาบวช แค่วันสองวันสามวันเนี่ยจิตใจเราเป็นยังไงอยากจะกลับแต่บ้าน ครูบาอาจารย์ท่านออกจากบ้านมาเนี่ยอย่างท่านพ่อครูเนี่ยกี่พรรษาแล้ว สามสิบสี่สิบพรรษาโยมไม่ใช่ธรรมดากว่าท่านจะผ่านร้อนผ่านหนาว จนมาเป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณธรรมให้ ญาติโยมได้กราบได้ไหว้สร้างคุณประโยชน์ให้กับพุทธศาสนาเนี่ย จึงเรียกว่าเป็นบุคคลผู้ที่ได้ทำประโยชน์เรียกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ท่านจึงบอกว่าบุญอะไรไม่เท่าบุญบรรพชา ใครก็ตามมีลูกชายให้ลูกชายได้บวชเป็นพระเนี่ย นะพระสงฆ์องค์เจ้าพอท่านได้บวชแล้วได้ประพฤติได้ปฏิบัติเนี่ย ท่านมีคุณธรรมในใจก็เผยแผ่ธรรมะนั้นออกไปเป็นประโยชน์ต่อโลกจรรโลงโลกไว้ให้โลกนี้ร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรม นะเวลาใดที่โลกนี้ขาดศีลขาดธรรมผู้คนก็จะเดือดร้อนวุ่นวายการเป็นอยู่ก็จะไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานคนไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่ ไม่รู้จักคุณของศาสนาเห็นไหม แต่เรามีลูกชายอย่างอย่างเช่นโยมมารดาของท่านพระอาจารย์มหาเนี่ย นี่เรียกว่าเรามีลูกชายลูกชายเราได้บวช แต่ถ้าท่านไม่บวชเนี่ยเอาแต่สมมุตินะสมมุติถ้าอาจารย์มหาไม่บวชท่านเป็นฆราวาสท่านไปเอาลูกเอาเมียเอา ทำประโยชน์ก็ได้นิดหน่อยได้แก่ลูกแก่เมียนั่นแหละไม่ได้แก่ใครเลย เท่านั้นนะ ได้นิดหน่อย ในพ่ออญเนี่ยเห็นว่า นะทำประโยชน์ก็เกียกกั้วในกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสอยู่นั่นแหละไม่มีอะไร แต่ถ้าได้บวชเนี่ยไม่ทำประโยชน์อย่างใหญ่หลวงเลย มาสร้างวัดสร้างวานำพาฆราวาสญาติโยมพ่อขาวแม่ขาว นะสร้างวัดสร้างวารวบรวมกำลังจิตกำลังศรัทธาของสาธุชนจากทิศทั้งสี่ มาสร้างวัดสร้างวาแล้วก็มาประพฤติมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าเป็นการสร้างประโยชน์ที่มหาศาล นำพาผู้คนพ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสาร แม้ว่าไม่ได้พ้นในขนาดนี้แต่การที่เรามาทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นเชื้อที่จะพาเราไปสู่ความหลุดพ้นนะ ถ้าไม่มีเชื้อมันไม่หลุดไม่พ้นเลย อย่างพระพุทธเจ้ากวดที่ท่านจะมาเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็สร้างเชื้อมาที่เรียกว่าบารมี ท่านสร้างมาเท่าไหร่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเนี่ย เมตตาอุเบกขาบารมีสร้างมาเท่าไหร่นี่เรียกเป็นการปลูกเชื้อมา ถึงทำให้ท่านหลุดพ้นเนี่ย ฉะนั้นการที่ เราได้มาพึ่งพาอาศัย ใบบุญของผู้ที่บรรพชาเนี่ย จึงเรียกว่าเราก็เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ได้เคยทำไว้ในกาลก่อน จึงได้มาพบได้มาเจอกัน นะแม้ว่าหากว่าเราตายจากความเป็นคนไปแล้วเนี่ย การตายของเราก็ไม่ได้เสียชาติเกิด เราเกิดชาติหนึ่งนะเราได้ทำบุญได้ทำกุศลให้กับตัวเอง ถึงนะซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว นะมีค่าที่สุดแล้วโยมเกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้หลวงปู่โตท่านบอก จะตายทั้งทีฝากดีเอาไว้ให้กับโลกดูซิว่า คนคนหนึ่งเกิดมาในโลกนี้ทำความดีทำประโยชน์ให้แก่คนรุ่นหลังดูเนี่ย ให้คนรุ่นหลังที่เขามีอุปนิสัยแบบนี้เขาได้มาดูผลงานแล้วก็ทำต่อๆไปเพื่อที่จะจันลนโลกเพื่อที่จะจันลงโลกไว้เนี่ยอย่างกับครูบาอาจารย์ที่ท่านละขันไปหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มหาบัวเนี่ยท่านทำความดี เพื่อเป็นแบบอย่างต่อโลกด้วยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองด้วยตัวเองก็ได้ประโยชน์ด้วย สังคมส่วนรวมก็ได้ประโยชน์ด้วยแม้ท่านตายไปแล้วแบบอย่างอันดีงามก็ยังเป็นประโยชน์ต่อโลกอีกเห็นไหม ฉะนั้นนี่อยากจะบอกว่าโยมแม่ของท่านอาจารย์มหาเนี่ยให้ปลื้มใจนะโยม ให้ปลื้มใจว่าเรานี่ได้ถวายลูกชาย ให้กับพระพุทธเจ้าให้กับพระพุทธศาสนา มันไม่มีบุญอะไรเท่าบุญอันนี้แล้วเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าโอ้เราในฐานะยากจน ไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญทำทานอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยแต่หารู้ไหมว่าเราได้ให้ลูกชายบวชในพระพุทธศาสนา แล้วอยู่ในพุทธศาสนาได้หลายพรรษาหรือว่าตลอดชีวิตเนี่ยนั่นแหละคือบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะลูกชายของเราบวชเข้ามาแล้วเนี่ยทำประโยชน์มหาศาล ทำประโยชน์มหาศาลเนี่ยบางคนไม่มีลูกชายมีแต่ลูกสาวใช่ไหมล่ะ ไม่มีลูกชายเรามีแต่ลูกสาวเราก็มาอุปถัมภ์อุปถากท่านเอา มาสนับสนุนนะเวลาท่าน มีกิจกรรมอะไรนะเกี่ยวกับพุทธศาสนาเราก็สนับสนุน ตามแรงตามกำลังตามกำลังจิตศรัทธาเรามีทรัพย์เราก็ สนับสนุนทางด้านทรัพย์ นะเรามียานพาหนะ เราก็สนับสนุนทางด้านยานพาหนะเพื่อให้ท่านนะเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าให้มันกว้างขวางให้ ให้ไปสู่จิตใจของมวลชนต่อไป นะเพราะว่าธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละที่จะช่วยคนให้อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขอยู่ นะอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข นะหรือว่าเรามาประพฤติมาปฏิบัติธรรมพ่อขาวแม่ขาวเนี่ยมานั่ง สมาธิมาสวดมนต์มาภาวนาอันนี้เรียกว่าเราก็มาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองอีก ทั้งสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองทั้งสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นเช่นลูกหลานเราเห็นพ่อเห็นแม่เรา เป็นผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมลูกหลานเขาเห็นทางตาได้ยินทางหูได้สัมผัสอยู่ตลอดมันก็เป็นการซึมซาบเข้าไปซึมซาบเข้าไป เวลาเขาโตมาเขาก็อยากจะทำตามพ่อตามแม่เนี่ย อันนี้เป็นอย่างนั้นเด้ ไม่ใช่ไปกินเหล้าให้เขาดูเลย ไปกินเหล้าเมายาไปกินสุราเมรัย แต่พอไปบอกลูกหลานว่าอย่าไปกินเหล้านะมันมันจะไปฟังได้ยังไง ก็ตัวเองทำให้เขาดูอยู่ใช่ไหมล่ะเนี่ย นี่ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าแบบอย่างที่ดีมันมีค่ากว่าคำสอน เนี่ย ฉะนั้นการที่เรามาปฏิบัติธรรมเราได้มาพึ่งใบบุญของครูบาอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เราเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน มาเป็นเนื้อนาบุญนะหลวงพ่อพระครูหลวงตาบุญเถิงท่านอาจารย์มหาเนี่ย ไม่ใช่ว่าการบวชเนี่ยมันจะอยู่ง่ายๆเด้ มันเป็นมันไม่ได้อยู่ง่ายๆเด้โยมมาลองดูสิ นะว่าบวชจากสามสิบพรรษาเบิ่งไปยัง เพิ่นสิผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยเพิ่นเป็นจังได มีกิเลสด้วยกันทุกคนมีความโลภด้วยกันทุกคนมีความโกรธด้วยกันทุกคน มีความหลงด้วยกันทุกคนเวลาความโลภเกิดขึ้นเนี่ยต้องอดทนกับมันแค่ไหนต้องสู้กับมันแค่ไหนเอาพูดง่ายๆอย่างเช่นกามราคะเนี่ย ไอ้กามราคะเนี่ยมันใหญ่ที่สุดแล้วในโลกนี่เห็นไหม มีความรู้สึกทุกคน ฆราวาสเนี่ยส่วนมากนี่ก็คือ มันละไม่ได้มันจึงต้องวิ่งหากันจึงต้องวิ่งหาผัวหาเมีย บางครั้งไม่พอก็ต้องหาสองหาสาม พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลห้าเอาไว้อย่าให้เลยศีลห้านี้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นผู้ชายอย่างหนุ่มๆอย่างอาจารย์มหาเนี่ยอย่างหลวงพ่อพระครูท่านก็เคยหนุ่มมาก่อน เนี่ย ท่านอดทนสู้แค่ไหนสู้กับกามราคะเอาสิ มันทุกข์ขนาดไหนไม่ใช่ธรรมดาดิ เออว่าแม่นว่าสิมีเมียสี่คนหาคนแล้วมาด่าพระดิ ทั้งคนบ่เคยบวชเลย มันมีเมียมาจากคนแล้วมาด่าพระหาว่าพระกินแล้วนอนมันว่า กินแล้วนอนซะไหนเฮ็ดงานแทบเป็นแทบตาย เจ้าของเสพตั้งแต่กิเลสตัณหาแล้วบ่เบิ่งเจ้าของเห็นบ่ นี่ ฉะนั้นนี่มันไม่ธรรมดาการจะสู้มาสู้มาเนี่ยบางองค์ท่านก็แพ้ไป เออมันไม่ใช่ธรรมดาการที่จะบวชอยู่ได้นั้นมันจึงเป็นสิ่งที่หัศจรรย์ก็ว่าได้ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ ที่คนคนหนึ่งจะบวชอยู่ในผ้ากาสาวพัสจนตายคาผ้าเหลืองเลย นี่เป็นเรื่องที่หัศจรรย์เลยโยม ไม่ธรรมดาเลย แล้วเราได้มาพบมาเห็นครูบาอาจารย์เนี่ยถือว่าเราเนี่ยมีบุญมีวาสนาแล้วได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่นำพาจิตวิญญาณเราไปสู่กุศลเนี่ย มันไม่ใช่จะเจอง่ายๆดิ ส่วนมากมีแต่เจอพระโกโลโกโสเนี่ยเห็นบ่พระส่วนส่วนหลายเห็นบ่ แต่เราจะเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านทำประโยชน์ตนเองถึงพร้อมประโยชน์ส่วนรวมถึงพร้อมเนี่ย เป็นผู้มีสติมีปัญญาผ่านการฝึกการหัดมาอย่างชำนิชำนาญแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ของง่าย เวลาเจอแล้วก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามอย่าเอาทิฏฐิตัวเองมาเหยียบหัวครูบาอาจารย์เลย บางคนเข้ามาในวัดไม่ฟังครูบาอาจารย์ว่าตัวเองรู้ตัวเองฉลาดตัวเองเก่งแล้ว แบกทิฏฐิแบกอัตตาแบกตัวตนเข้ามา แทนที่จะมาให้ครูบาอาจารย์หล่อหลอมอบรมสั่งสอนเอาไปเอามาเป็นการมาสร้างบาปให้ตัวเอง นะเอาไปมาเป็นการมาสร้างบาปให้ตัวเอง นะมาประมาทครูบาอาจารย์อีกเห็นไหม หารู้ไหมว่าท่านกว่าท่านจะผ่านมามันเท่าไหร่ อ่าไม่ใช่ธรรมดานะการที่จะบวชอยู่ได้นานๆเพราะอะไรเพราะว่าผู้พูดอยู่นี้ก็บวชมานานแล้วเนี่ยตั้งแต่สิบสามปีอยู่ในโยม เจ้าเห็นข่อยเป็นนมเจ้าว่าข่อย หัดแต่เกิดเมื่อวาน เจ้าบวชตั้งแต่สิบสามปีมันไปจังกาบอกวันนี้มันไม่ธรรมดาที่สูบกรรมไอ้กามราคะเนี่ยความอยากมีครูเนี่ยมันมีสุคนเนี่ย แต่มันอดทนมาได้ป่านนี้มันไม่ธรรมดาอย่างวะ เออชาวโลกเขาอดทนบ่ได้ดอก เออว่าง่ายๆเลยเวลามันเกิดอารมณ์มันก็คือคือจังสร้างตกมันไงวะ สร้างตกมันมันเหยียบไปเบิดขาไปเบิดคนมา เออเวลากามมันขึ้นนะคนคือกันเวลากามมันขึ้นนะ มันเงี่ยนไปเบิดเลย แต่พระที่นี่เนี่ยมีศีลมีวินัยควบคุมไม่หมด ถ้าไปทำคือคือบาปทันทีเลย ตกนรกทันทีเลยเอาสิ มันไม่ธรรมดาเด้จึงอัศจรรย์อย่างนี้เห็นหลวงพ่อพ่อครูหลวงตาบุญถึงท่านบวชได้นานๆอาจารย์มหาเนี่ย อัศจรรย์ นะที่ท่านบวชได้นานๆแล้วบวชไม่ใช่บวชธรรมดาไม่ใช่บวชเล่นๆไม่ใช่บวชกินนอน บวชประพฤติบวชปฏิบัติธรรมบวชทำงานให้ศาสนาพาญาติโยมปฏิบัติธรรมพาญาติโยมนะทำแต่กุศลเนี่ยฉะนั้นคนคนหนึ่งเกิดขึ้นมาทำประโยชน์ต่อโลกเนี่ย มันไม่ใช่จะหาง่ายๆ อย่างพระอย่างหลวงปู่มั่นเนี่ยก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆพระอย่างหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆในรอบร้อยปีก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมพระแบบนี้ใช่ไหมล่ะ แต่คนที่เกิดตามกิเลสตัณหากินกามเกียรติแล้วก็มารักโลภโกรธหลงเกลียดกันชังกันตายไปน่ะมันเยอะแยะไปหมดนั่นแหละ นะเหมือนกับเขาเหมือนกับขนโคแหละอกุศลเนี่ย แต่คนที่เกิดมาแล้วมาทำประโยชน์ต่อโลกต่อส่วนรวมต่อชาติต่อศาสนาเหมือนกับเขาโคเนี่ยมันมีน้อยนะ ท่านจะบอกว่าพระดีมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด บางครั้งเราใช้สอยครูบาอาจารย์มากเกินไปจนท่านเจ็บท่านป่วยอยู่กับเราได้ไม่นานก็มี ท่านจึงต้องมรณภาพไปก็มี บางครั้งไม่ได้พักได้ผ่อนจากงานนี้ก็ไปงานนั้น ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้โยมจะน้อยใจเห็นไหม ทำไมหลวงพ่อถึงไปงานนี้ได้งานโยมทำไมไม่มาเอาไปมาท่านก็ต้องไปอีก ไม่ไปก็โยมน้อยใจกลัวโยมจะศรัทธาเสื่อม โยมศรัทธาเสื่อมแล้วจะไม่ตั้งอยู่ในกุศลท่านก็ต้องไปอนุเคราะห์สงเคราะห์เห็นไหม นี่ครูบาอาจารย์โยม เราอย่ามองว่าพระสงฆ์องค์เจ้ามันจะอยู่ง่ายถ้าอยู่ง่ายเนี่ยมัน มันมีเยอะแล้วทุกวันเนี่ย วันนี้พระมีน้อยมีประมาณสองแสนเขาว่าพระในพรรษาเด้ ออกพรรษาแล้วไม่รู้ว่ามีกี่มีกี่แสนมีถึงสองแสนหรือเปล่าทีนี้ในสองแสนนั่นนะมันมีทั้งพระแบบไหนเลยเห็นไหม เนี่ยมีทั้งพระดีพระไม่ดีก็มีปนกันไป ฉะนั้นจึงถือว่าการที่เราได้มาเจอ ได้มาพบครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ถือเป็นบุญของเราเราเสพข่าวอะไรก็ตามเกี่ยวกับพระกับพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยอยากจะฝากไว้ว่าอย่าไปตีรวมหมด อย่าไปตีรวมว่าโอ้ยพระไม่ดี ไอ้เป็นดีเนี่ยมันส่วนน้อยหรอกแต่ส่วนดีๆท่านมีเยอะเราไม่เจอเฉยๆอย่างเรามาเจอครูบาอาจารย์ท่านดีท่านดีมานานแล้วด้วย นะดีมานานแล้วท่านไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีมีแต่ทำประโยชน์เนี่ย ปฏิปทาเพื่อลดละในสิ่งที่มันเป็นโทษในสิ่งที่มันเป็นอกุศลเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเจอเราอย่าประมาทให้ตั้งใจ อย่างญาติโยมอยู่ใกล้ๆเนี่ยใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เข้ามาหา อาจารย์มหาเนี่ยให้ท่านพาประพฤติปฏิบัติใครอยู่ใกล้หลวงพ่อพ่อครูก็ไปหาหลวงพ่อพ่อครูไปชักชวน คนรู้จักญาติสนิทมิตรสหายไป นะไปประพฤติไปปฏิบัติธรรมไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ไปสนับสนุนท่านให้ท่านมีกำลังใจให้มีกำลังทั้งกายทั้งใจทั้งทรัพย์ทั้งอะไรให้ท่านได้ค้ำชูศาสนาไปนานๆอยู่เป็นร่มโพล่มไทรนานๆเราเห็นครูบาอาจารย์มาเยอะๆในใจเรามันจะชื่นบานมันจะอุ่นใจ เห็นพระเถรานุเถระพระผู้ใหญ่มาเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น นะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็ฝากธรรมะไว้ แบบพูดแบบเลื่อยเปื่อยไปเนาะนะสุดท้ายนี้ก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น คุณงามความดีบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมา จงมารวมเป็นเดชเป็นตบะเป็นภรวะปัจจัยหนุนส่งให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมน้อมนำตนให้พ้นทุกข์ขอความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกครั้งเทอญ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทา มิ